อำนวย อวยพระพร แก่พี่น้องทุกท่าน ที่ได้ยินได้ฟังในพระวจนะธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ มีคำคมข้อคิดอันหนึ่งเนาะ เมื่อ ได้อ่านเจอนะครับก็รู้สึกเอ้ย มันก็คงจะจริงเนาะ เปิ้นเขียนไว้สั้นๆแต่มีความหมายทำให้คิดนะครับเปิ้นเขียนเป็นข้อคิดเนาะ เปิ้นบอกว่ามันแปลกดีนะ ที่คนเรามีหูสองข้างนะ แต่ฟังความข้างเดียว <laughs> ครับคิดว่าจะได้ครับ มันแปลกดีนะ ที่คนเรามีหูสองข้างแต่ชอบฟังความข้างเดียวเนาะ บางครั้งครับ การที่จะพิจารณาคิด ไตร่ตรองหรือบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เข้ามาในชีวิตของเรานั้น ก็คงจะต้องมองรอบด้าน ชอบสมัยเป็นละอ่อนนะครับเมื่อ จะเคารพธงชาตินะครับมันมีรายการหนึ่งทางช่อง 7 สีสมัยก่อนเนาะ กระจกหกด้าน ชอบครับก็ฟังอยู่เป็นประจำมันก็เป็นข้อคิดดีนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันแบบมีแล้วนะครับแต่อู้ฟังว่าพูดถึงความหลังก็แสดงว่าอายุเราก็นักขึ้นเนาะนะครับมันมีกระจกหกด้านที่เราจะได้มองอยู่รอบทิศนะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับในเช้าวันนี้นะครับ ได้นำพระวจนะธรรมของพระเจ้า ที่อู้นะฮะที่ จากต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับจากอาทิตย์ที่แล้วนั้นก็ได้เทศนาเรื่องเสียงเรียกของพระเจ้าคือพระเจ้าเรียกเราทั้งหลายทุกคน แต่ใครจะได้ยินเสียงนั้น ใครจะฟังเสียงของพระเจ้าแล้วตอบสนองการทรงเรียกของพระเจ้า อันนั้นเป็นประเด็นที่สำคัญแต่ขอบคุณพระเจ้าครับ พี่น้อง ในคริสตจักรของเราหลายหลายท่าน ได้ยินเสียงเรียกนั้น และตอบสนองการทรงเรียกนั้น ได้มาอยู่ในพระคุณความฮักขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นพระคุณของพระเจ้าที่น่าชื่นใจ เป็นพระคุณของพระเจ้าที่เฮาทั้งหลายนั้นได้รับนะครับเป็นพระคุณซ้อนพระคุณนะครับ และในเช้าวันอาทิตย์นี้ ได้นำจากมัทธิวบทที่13ข้อ1ถึงข้อ8ได้อู้ถึงเรื่องการ หว่านพืชผู้หว่านเมล็ดพืช แล้ว เมล็ดพืชนั้นก็ตกลงไปในดินนะครับ จึงได้ตั้งหัวเรื่องว่า แล้ว ท่านทั้งหลาย เป็นดินชนิดไหน เดี๋ยวเราอู้ด้วยกันนะครับขอได้สงบใจภาวนาอธิษฐานพระเจ้าร่วมกัน สาธุการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระคัมภีร์ทุกตอนนั้นได้รับการดลใจจากพระเจ้า เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การปรับปรุงแก้ไขคนให้ดี และการอบรมในทางธรรม เพื่อคนของพระเจ้านั้นจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่าง ข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้ จะอู้จะเอ่ยจะกล่าว ก็ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดชำระความคิดจิตใจ ริมฝีปากให้สะอาด เพื่อที่จะเกิดผลมากในประชากรของพระองค์ จึงฝากเวลาต่อไปในการทรงนำและอวยพระพรที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ในพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้ พระเยซูคริสต์เจ้าได้ตรัสเป็นคำอุปมา เรื่องของการมีผู้หนึ่งได้ออกไปหว่านเมล็ดพืช คำว่าเมล็ดพืชในที่นี้นะครับ พระเยซูอุปมาคำว่าหว่านเมล็ดพืช นั้นก็หมายถึงเขาบอกว่าเป็นคำบอกเล่าถึงเรื่องของแผ่นดินสวรรค์ เพราะฉะนั้นเมล็ดพืชนั้นเป็นเหมือนข่าวประเสริฐ เป็นเหมือนกับข่าวดี เป็นเหมือนกับเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่เราทั้งหลายนั้นที่จะต้องออกไปบอกกับคนทั้งหลายนั้นเป็นข่าวดี แต่ทุกวันนะครับ เมื่อเราทั้งหลายเปิดดูข่าวเช้า ข่าวกลางวัน ข่าวเย็น ข่าวดึก พี่น้องคิดว่าเป็นข่าวดีหรือว่าเป็นข่าวร้ายครับ ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวร้ายเนาะ แล้วก็ชวนให้เขาได้ฟังเนาะ ฟังเข้า ฟังเข้า ใจอ่อนครับ อันนี้ก็ฆ่ากัน อันนี้โกงกัน อันนี้ทำร้ายกัน อันนี้มันเป็นข่าวดีเนาะ แต่บ่เหมือนกับเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์กำลังตรัสบอกว่า แผ่นดินสวรรค์นั้นเป็นเหมือนกับข่าวดี เป็น good news ข่าวดีหรือคือเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์ได้ทรงเสด็จจากฟ้าสวรรค์ลงมาในแผ่นดินโลกนี้เพื่อที่จะให้เราทั้งหลายนั้นได้รับความรอด แล้วได้รับเหมือนกับผู้ปกครองสุรพลอุตเจ้าครับ ได้วีซ่าครับ ปั้ง ผ่าน ได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าแน่นอน นี่คือข่าวดี และเราทั้งหลายก็มาในโบสถ์มาในคริสตจักร เพื่อจะสามัคคีธรรมกัน เพื่อที่จะอยู่ร่วมกัน เพื่อที่จะรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมกัน เพราะว่าเป็นบทบาท เป็นหน้าที่ที่พระเจ้าได้มีพระบัญชามอบหมายให้เราทั้งหลาย ที่จะรับใช้พระเจ้าในแผ่นดินของพระเจ้า และในครอบครัวใหญ่แห่งนี้ คือคริสตจักรเบธเอล แต่ว่าเรื่องราวแผ่นดินของพระเจ้านั้น จะไปตกตี้แห่งหนตำบลใด เฮาก็บ่ฮู้ เหมือนกับพระเยซูได้อู้ครับ ได้เขียนไว้นะ บันทึกไว้ในเช้าวันนี้นะครับ ผมอ่านแหมกำนึ่งว่า ในวันตี้พระเยซูนั้นได้เสด็จจากบ้านของพระองค์ไปประทับตี้ชายทะเลสาบนั้น มีคนปากั๋นมาหาพระเยซูจ๊าดนัก พระองค์ก็เสด็จไปอยู่บนเรือในทะเลสาบนั้น และคนเหล่านั้นก็ยืนอยู่บนฝั่งฟังพระเยซูสอน และพระองค์อู้กับเขาหลายอย่างเป๋นกำอุปมา เป๋นต้นว่า ดูเถิด มีคนนึ่งออกไปหว่านเมล็ดพืช และเมื่อเขาหว่าน เมล็ดพืชนั้นก็ตกต๋ามถนนหนตางพ่อง แล้วนกก็มากิ๋นเหีย บ้างก็ตกในตี้ซึ่งมีปื๊นบ่าหิน มีดินน้อย งอกขึ้นโวย แต่ดินบ่ลึก เมื่อแดดฮ้อนออกมาก็แผดเผา เพราะบ่มีฮาก จึงเหี่ยวแห้งไป เมล็ดพืชบ้างก็ตกลงก๋างต้นหนาม ต้นหนามก็งอกขึ้นปกคลุมเหีย เมล็ดพืชบ้างก็ตกไปตี้ดินดี แล้วเกิดผล 100 เต้า 60 เต้า 30 เต้า ใผมีหูจงฟังเอาเต๊อะ เนาะ อู้จากภาษาไทยเป๋นกำเมือง ก็ถ้าจะม่วนดีนะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ เพราะฉะนั้นเฮาจึงหันได้ว่าเมล็ดพืชตี้พระเยซูได้อู้นั้นคือแผ่นดินสวรรค์หว่านออกไป ใผจะต้องเป๋นคนหว่านครับ ก็คงบ่ป๊นหมู่เฮาเขาเนี่ยเนาะ นะครับ ก๋านประกาศเรื่องราวแผ่นดินของพระเจ้ามีอยู่สองอย่างครับ คือออกไปพูด ออกไปบอก นี่คือก๋านประกาศแบบตี้หนึ่ง ก๋านประกาศแบบตี้สอง ก็คือก๋านประกาศด้วยชีวิตของเฮา มีทั้งสองอย่าง โอ้ พูดดี คิดดี ทำดี เป๋นตั๋วอย่างตี้ดี ก็หื้อคนตังหลายได้หันว่า โอ้ ท่านคนนั้นน่ะ เปิ้นเป๋นลูกของพระเจ้าลอ คนจึงได้ชื่นชมยินดีว่า เออ เปิ้นเป๋นคนใหม่เนี่ย แต่ก่อนนะ ขี้โขดขี้เกียจ แต่บ่าเดี่ยวนี้มาเจื้อพระเจ้าแล้วเป๋นคนใหม่ อารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ปากอู้ม่วนจ๋าหวาน แม่นก่อครับ คนก็หันก๋านเปลี่ยนแปลง พระเจ้าก็ได้รับเกียรติผ่านทางคนนั้น คนนั้นก็เป๋นคนนั้น เป๋นเหมือนกับคนตี้ก๋ำลังไปบอกเล่าเรื่องราวแผ่นดินของพระเจ้า และก๋ำลังหว่านเมล็ดพืช เช่นกั๋นครับ เมล็ดพืชนั้นเป๋นเมล็ดตี้ดีทุกเมล็ด แต่มันจะไปตกตี้ไหนพ่อง เมล็ดพืชอันแรกครับ พระคัมภีร์ได้อุปมา พระเยซูได้อุปมาบอกว่า เป๋นเมล็ดพืชตี้ตกไปต๋ามหนตาง เป๋นอย่างใดนั้น เป๋นเมล็ดพืชมันอยู่ข้างทางเนาะ เหมือนเฮาเดินไปเนี่ย แล้วมีคนหว่านเมล็ดพืชตกไปต๋ามหนตางนั้น พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่า มันบ่ตันได้หยั่งรากลงในดิน บ่ตันได้แตกออกจากเมล็ดสักกำ นกก็มาจิกกิ๋นเหีย พี่น้องครับ หมายถึงหยังครับ ข่าวดีหรือพระวจนะของพระเจ้านั้นเข้าไปถึงในชีวิตของคนนั้นแล้ว บ่ตันได้ใหญ่สักกำ มารซาตานก็มาชิงเอาไปเหีย โอ้ พี่น้อง อันนี้น่ากลัวเนอะ เพราะฉะนั้นครับ เรื่องแผ่นดินของพระเจ้านั้นก็เป็นการแย่งชิงครับ คนของพระเจ้าก็พยายามที่จะหื้อเรื่องความฮักของพระเจ้าไปถึงคนทั้งหลาย เพื่อที่จะหื้อคนหลายนั้นได้รับความรอด ได้รับชีวิตนิรันดร์ บ่ต้องตกนรกหมกไหม้ บ่ต้องไปอยู่ในแผ่นดินตี้เลาะขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน แต่เฮาก็เอาข่าวดีของพระเจ้าไป แต่เฮาพยายามทำงาน ซาตานก็ทำงานหนักเหมือนกั๋น เหมือนนกนั้นก่ำลังเอาเมล็ดพืชของพระเจ้า เอาเรื่องความฮักของพระเจ้า เอาเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าไป มารร้ายก็มาชิงเอาไปเหีย น่าเสียดาย เมล็ดพืชแห่งพระวจนะของพระเจ้า เมื่อตกต๋ามถนนหนทางนั้น บ่ได้เติบใหญ่สักกำ มารร้ายชิงเอาไปเหีย น่าเสียดายครับ นึกถึงพระคัมภีร์ตอนหนึ่ง มีชายคนหนึ่งที่มีผีร้ายมาสิง มาอยู่ในชีวิตของเขา วันหนึ่ง มารร้ายนั้นถูกขับออกไป ถูกไล่ออกไปแล้ว กลายเป็นว่าบ้านหลังนั้นก็สะอาดและว่างเปล่า แม่นก่อครับพี่น้อง แต่เจ้าของบ้านนั้นบ่ได้เจิญใผเข้ามาอยู่เลย พระเจ้าก็บ่เอา ใผก็บ่เอา บ่เอาหยังสักอย่าง ซาตานหรือว่าผีร้ายที่ออกจากชายคนนั้นไป ไปไหนครับ ไปหาตี้ใหม่ ตี้จะไปอยู่ได้ ไปเซาะตี้อยู่ครับ ไปท่องเที่ยวไปหมดละ มันบ่มีตี้อยู่ สุดท้ายก็ลองปิ๊กมา ผ่อไปผ่อบ้านหลังเก่าลอ มีตี้อยู่ก่อ โอ้โห บ้านหลังหั้นว่างอยู่ จะใดครับ ปิ๊กไปบ้านหลังหั้น ผีร้ายปิ๊กไป มาคนเดียวก็บ่มาจ้ะ ใจ๋ดีครับ <laughs> จวนผีร้ายแหมเจ็ดตั๋วเข้าไป กลายเป็นแปดตั๋วเข้าไปอยู่ในชีวิตของคนนั้น พระคัมภีร์แจ้งว่า คนนั้นน่ะมีผีแหมเป็นแปดตั๋วครับ บ่ใจ้ตั๋วเดียวนะ เพราะมันจวนเปื้อนมาแหมเจ็ดเนาะ 7 บวก 1 เท่ากับ 8 พระคัมภีร์จึงว่า ชายคนนั้นจึงตกในที่นั่งร้ายกว่าเดิม โอ้ เพราะฉะนั้นครับ ชีวิตของเฮาเมื่อต้อนฮับพระเจ้าแล้ว เฮาต้องหื้อพระเจ้ายืนหนึ่งในชีวิตครับ พระเจ้านำหน้าเฮาเสมอ พระเจ้านำเฮาไป เฮาจะทิ้งพระเจ้า เพราะว่าอย่างครับ โลกก็เหมือนซาตาน เหมือนกับผีมารซาตานเนี่ย กำลังจะมาแย่งชิงเอาพระวจนะของพระเจ้าในชีวิตของเฮาออกไป ต้องไปเจื้อแล้วพระเจ้า บ่ต้องเอาแล้วพระเจ้า มันจะชิงครับ มันจะจิกเอาเมล็ดพืชแห่งแผ่นดินสวรรค์ออกไปจากชีวิตของพี่น้อง หื้อเฮามั่นคงครับ เฮาจะมั่นคงในพระเจ้าได้ก็ต้องติดสนิทกับพระเจ้า ยึดมั่นในพระเจ้า ไปทางอื่นบ่ได้ครับ นอกจากจะเอาพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาในหัวใจเฮา อธิษฐานกับพระเจ้าครับ เพื่อที่จะหื้อหยังครับ ต้นไม้ที่อยู่ในหัวใจเฮานั้น หรือเมล็ดพืชแห่งพระวจนะนั้น ได้จำเริญขึ้น ถ้าบ่เอาพระเจ้าครับ ผีจะเข้ามาครับ บ่มีทางอื่นครับ มีอยู่สองทางเลือกครับ สำหรับชีวิตของคริสเตียน แต่เฮาจะเลือกทางนั้นคือเลือกเอาของพระเจ้า พระเยซูได้อู้ถึงสิ่งที่สองครับ เมล็ดพืชอันที่สองที่คนหว่านนั้นหว่านออกไป คือเรื่องราวแผ่นดินของพระเจ้านั้น หว่านไปตกซึ่งมีพื้นหิน ตังบนเป็นดิน ตังลุ่มเป็นหิน พี่น้องครับ เฮานึกถึงภาพเนาะ สวนใดที่มีปื้นมีหินตังลุ่มนักเนี่ย ต้นไม้บ่ค่อยใหญ่เนาะ ปลูกไปสักกำมันก็ ถ้าลมปั๊ดมามันก็ล้มนะครับ แต่ในพระคัมภีร์ของพระเจ้าใช้คำว่าอย่างครับ เมื่อมันหยั่งรากลึกลง แต่มันบ่ฝังราก หมายถึงอย่างครับ ชีวิตของคริสเตียนบางคนหรือผู้ที่ได้รับเรื่องราวแผ่นดินของพระเจ้าแล้ว รับเอาพระวจนะของพระเจ้าด้วยใจชื่นชมยินดี แต่บ่ยอมฝังรากลึกลง เมื่อเกิดความยากลำบาก เมื่อมีการข่มเหง ก็ออกจากทางของพระเจ้าไปเหีย อันนี้ก็น่าเสียดาย น่าเสียดายครับ ที่บ่พยายามนะฮะ ที่จะทำลายราก บางครั้งก็เป็นอะหยังครับ พื้นหินที่อยู่ในชีวิตของเฮา ใจที่เป็นหินที่อยู่ในชีวิตของเฮา บางครั้งมันเป็นรากของความขมขื่นเนาะ นี่คือภาษาคริสเตียน มีรากแห่งความขมขื่น มีหินแห่งความขมขื่นที่เป็นพื้นลึกอยู่ในชีวิตของเฮา เพื่อบ่ยอมหื้อรากนั้นหยั่งรากลึกลงไปได้ เมื่อผมได้ไปอ่านเรื่องราวอันหนึ่งที่ผ่านมา ก็นึกถึงภาพอันนี้ได้ครับ ชีวิตของไมค์ ไทสัน ใครรู้จักไมค์ ไทสันพ่อง นักชกรุ่นเฮฟวีเวทเนาะ บ่ได้ตั๋วใหญ่นัก แต่พลังกำปั้นของเขาเป็นอันดับหนึ่ง ชนะเลิศไปหมด เมื่อช่วงต้นแห่งชีวิตครับ ไมค์ ไทสันอายุ 20 21 22 เนี่ย เป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทสามสมัย ไมค์ไทสันนั้นณเวลานั้นครับ มีชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือย เพราะว่าอย่างครับ มีทรัพย์สมบัติในชีวิตประมาณ 400 ล้านดอลลาร์ เขาปล่อยชีวิตมีความสุขครับ ซื้อเสือมาเลี้ยง ซื้อรถเฟอร์รารี่ ซื้อทุกอย่างที่แบบฟุ่มเฟือย แล้วเมื่อมีความสำเร็จในชีวิต ขาดวินัย ขาดวินัยในชีวิต เริ่มบ่ซ้อม เริ่มบ่ทำตั๋วบ่ดี ขึ้นชกหลังๆ เริ่มแพ้ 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 พอเริ่มแพ้ก็บ่มีความสามารถในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไป ชีวิตของไมค์ไทสันดำดิ่งจนถึงไปติดคุก แม่นก่อครับ บ่เหลืออะหยังแล้ว พยายามที่จะกลับมา ก็กลับมาแบบติดคุกออกมา ก็บ่เหลืออะหยัง จนครั้งหนึ่ง ในหนังสือตี้เป๋นเรื่องเล่านั้น ไมค์ไทสันบ่มีสตางค์ ไปกับภรรยา จะขโมยอาหารกระป๋องในซูเปอร์มาร์เก็ต ภรรยาตวาด หยุด เธอทำอะไรเนี่ย จะให้ชีวิตมันเลวร้ายกว่านี้อีกเหรอ ไมค์ไทสันตกใจ เมียโดนเมียด่า หยุดที่จะมาขโมย แต่หลังจากนั้น ไทสันก็พยายามลุกขึ้น งานเล็กงานน้อย งานโชว์ตั๋ว งานอะหยังเกิดขึ้น เขาก็พยายามที่จะทำ จนสุดท้ายก็ได้เป็นนักแสดง มาทำธุรกิจ จนบัดเดี๋ยวนี้อายุ 50 กว่าปี๋เนี่ย มีความสำเร็จในธุรกิจเกิดขึ้น คือไทสันบ่ปล่อยหื้อหินที่อยู่ในชีวิตของเขานั้นทำให้เขาได้ล้มลง ไทสันจึงมีคำคมไว้ในชีวิตของเขาอันหนึ่งบอกว่า จงทิ้งอดีตไว้ในอดีต และชีวิตของไทสันก็ลุกขึ้นเป็นคนที่มีความสำเร็จ ก็จริงเนาะ จงทิ้งอดีตไว้ในอดีต เพราะว่าเฮาบ่สามารถเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้ว ล้มเหลวไปแล้ว เหมือนกันครับ เมื่อเฮาทั้งหลายนั้นอยู่ในทางของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าบอกว่า บางครั้งเนี่ย เมล็ดพืชแห่งพระข่าวประเสริฐตกไปอยู่บนพื้นหินน่ะ หินอะหยังบ่ฮู้นะ ผมบ่ทราบ ชีวิตของเฮา เฮาต้องทำลายหินนั้นออก แต่ถ้าเฮาบ่ยอมทำลายหินนั้นออก ก็จะเป็นเหมือนเนี่ยครับ เมื่อเกิดความยากลำบาก เมื่อมีการข่มเหง เมื่อแสงแดดแผดเผามา ก็เลิกเสีย เลิกเสีย นี่คือดินประเภทที่สองที่ไม่สามารถให้พระวจนะของพระเจ้า แผ่นดินสวรรค์นั้นเติบโตขึ้นในชีวิตของเราทั้งหลาย สิ่งที่สามครับ พระเยซูได้อู้ถึงแผ่นดินสวรรค์ครับ อู้ถึงเมล็ดพืชนั้นที่ตกลงไปในดินที่มีหนาม ดินประเภทนี้ค่อนข้างดีครับ ดีอยู่ ใช้ได้ เพราะอย่างครับ เมล็ดพืชนั้นตกลงไปนั้นแล้วกำลังหยั่งรากลึกเติบโตลงไปเนาะ ความเชื่อกำลังเติบโตขึ้น ถ้าเฮาทั้งหลายที่ชอบปลูกต้นไม้เนาะ ต้องมัคนายกสุภพร ผู้ปกครองสุรพลนี่จะเข้าใจ รากที่หยั่งรากลงไปในดินนั้นสำคัญนักนะ เพราะว่าต้นไม้ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนั้นจะเติบโต จะเกิดผลก็อยู่ที่รากที่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นดินที่สามนั้นก็ดีอยู่ครับพี่น้อง แต่ ตังบนมีต้นหนาม หนามที่คอยทิ่มแทง หนามที่คอย บังชีวิตอยู่ ทำให้บ่สามารถที่จะต้นไม้ที่เป็นเมล็ดพืชแห่งความยินดีนั้น เติบโตขึ้นมาได้ คือหยังครับ ความกังวล ของโลกนี้ ผมอู้ได้ครับ ยุคปัจจุบันนี้ดำเนินชีวิตยากกว่าในอดีต ในอดีตนะครับ คนมีเวลา ไปบ้านเหนือ ไปบ้านใต้ ไปบ้านกลาง ปี้น้องมีเวลาปะกั๋น บ่อย บ่ใจ้เฉพาะเทศกาลวันหยุดตี้สำคัญเท่านั้น แต่ไปมาหาสู่กั๋นเนี่ย อย่างผมเป๋นลูกหลานอินทผลัมเนาะ บ้านตงเหนือก็ไปบ้านใต้ บ้านใต้ก็ไปหาบ้านตงเหนือเนาะ บ้านนั้นบ้านนี้ปะกั๋น กิ๋นข้าวกั๋นจะมัน เมื่อยามเป๋นละอ่อน แต่ยุคปัจจุบันนี้ ชีวิตหลายอย่างยากขึ้น ทำให้เรามีเวลาน้อยลง สิ่งที่สองที่ผมมองเห็นอยู่ คนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ขี้เกียจครับ แต่ หลายอย่างแพง ข้าวของแพง แต่ก่อนก๋วยเตี๋ยว 5 บาท 10 บาท มีเนาะ เดี๋ยวนี้ก๋วยเตี๋ยวขึ้นไป 40 50 ถ้าไปเมืองใหญ่ถ้วย 60 70 นะครับ น้ำมันแต่ก่อน เมื่อผมเป๋นศิษยาภิบาล เติมน้ำมัน 100 ดีเซลเนาะ ได้ 7 ลิตร โอ้ย ขับรถไปปิ๊กเจียงใหม่สบาย เดี๋ยวนี้ครับ 300 500 ต้องเติมขึ้น สิ่งของตี้เฮาไปซื้อมาใช้ในชีวิตประจำวันก็แพง เพราะฉะนั้นคนเดี๋ยวนี้ไม่ได้ขี้เกียจครับ แต่ทุกอย่างมันแพงขึ้น ทำให้เราไม่พอเนาะ คนที่มีหาเช้ากินค่ำ คนที่ทำงาน แต่บ่เป๋นหยัง ในหลายอย่างนั้นอาจจะกดดัน ทำให้เกิดความกังวลครับว่าเศรษฐกิจมันรัดตั๋วหนักขึ้น แต่ขอบคุณพระเจ้าครับ พระเจ้าก็ทรงสัญญาว่าพระเจ้าจะดูแล พระเจ้าจะหื้อเฮาผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นนะ เฮาจึงกึ๊ดมาใหม่ครับ อย่าหื้อสิ่งเหล่านี้เป๋นความกังวล จ๋นหื้อเฮาท้อแท้ เดินออกจากทางของพระเจ้า สิ่งเหล่านี้บางครั้งก็เป๋นเหมือนอย่างครับ เป๋นหนามทิ่มแทงหลายคน อาจ๋ารย์ ลาโบสถ์แล้วเน่อ ต้องไปเยียะก๋าน <laughs> เป๋นหนามแตงจึ๊ก จึ๊ก จึ๊ก ด้วยภาระตี้ต้องมีในชีวิต บางครั้งครับ ความลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติก็เป๋นต้นหนามตี้ทิ่มแทง โอ้ วันอาทิตย์ คนหยุดอยู่บ้านนัก ฉันต้องไลฟ์ขายของอยู่ ไปโบสถ์บ่ได้เตื้อ <laughs> ก็มี บางคนเป๋นจาอั้น ลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติ โอ้ คนยอดไลฟ์ คนสั่งซื้อของเข้ามา ติ้ง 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 อาจจะหลงกับสิ่งเหล่านั้น ก็มีครับ บางครั้งต้นหนามก็คืออำนาจเกียรติยศที่กดชีวิตหลายคนอยู่ บ่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปหาเสียงก่อน แหม บางคนชอบแนวนั้น ก็มีนะ พระคัมภีร์จึงใช้ว่า เป็นดินเมล็ดพืชที่ตกไปดินที่มีต้นหนามอยู่ ต้นไม้นั้น โตไม่ได้ครับ มีตี้ตึกครับ เพราะว่าอย่างครับ หนามแทงอยู่ไม่ยอมโต ต้นมันบ่ใหญ่ ต้นมันไม่โตก็เกิดผลไม่ได้ เกิดผลไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะหื้อต้นไม้ที่มีหนามคลุมอยู่โต เนี่ยใดครับ ตัดหนามออกครับ แผ้วถางครับ ถามไอ้แดง ไอ้แดงเข้าใจ ต้องเอาสิ่งที่เป็นสิ่งที่ปกคลุมอยู่ในชีวิตของเรา มีอะไรบ้างที่เป็นหนาม เป็นสิ่งที่ปกคลุมในชีวิตอยู่ ให้เราแผ้วถางสิ่งเหล่านั้นออก ผมก็คงบ่สามารถรู้ว่าอะหยังพ่อง แต่ถ้าเฮาบ่เอาออกนั้น ต้นไม้ที่เฮาปลูกนั้น เมล็ดพืชที่พระเจ้าได้หว่านมาในชีวิตนั้น ก็ไม่โตและไม่เกิดผล แต่ขอบคุณพระเจ้าครับ ดินชนิดสุดท้าย ที่ตกลงไปในดินนั้น เรียกว่าดินดี ดินดีนะครับ คือคนที่ได้ยินพระวจนะนั้นแล้วเข้าใจ เข้าใจครับพี่น้อง เข้าใจครับ รับเข้ามาแล้วก็หื้อพระวจนะนั้นเกิดผล คนที่ได้เป็นดินประเภทที่สี่นั้น เกิดผลอย่างไรครับ 100 เท่า โอ้ 60 เท่า 30 เท่า เป็นดินประเภทสุดท้ายนั้นเป็นดินที่ดีครับ พื้นหินเคลียร์ ต้นหนามเคลียร์ นกมา มีคนดูแล ดินอย่างอี้ครับ ต้นไม้เมล็ดพืชตกไปอี้ หมายถึงอย่างครับ เหมือนคนที่ชอบปลูกต้นไม้ จำเป็นจะต้องรดน้ำ พรวนดิน ดูแล เอาใจใส่ มองภาพเป็นคนกันแล้วกัน คนคนหนึ่งครับ ที่เกิดมาเนี่ย ถ้าบ่ดูแล ถ้าบ่เอาใจใส่ครับ บ่ใหญ่นะพี่น้อง บ่เหมือนต้นไม้นะ ต้นไม้เนี่ยเอาน้ำหดพ่อง ฝนตกใส่พ่องนี่ใหญ่ได้อยู่เนาะ ได้ลมได้น้ำได้อากาศก็ค่อยๆใหญ่มา แต่คนครับต้องดูแลเอาใจใส่ครับ หนึ่งคนแลกหนึ่งคน ที่จะให้หนึ่งคนได้เติบโตขึ้นมา เด็กน้อยคนหนึ่งเกิดมาครับ ดูแลตั๋วเก่าบ่ได้เลย ต้องมีนมแม่ ต้องมีอาหารหื้อแม่ กิ๋นนมอย่างเดียวก็บ่ได้ ก็บ่ใหญ่ ผมจ๋ำได้ครับ ออกจากโรงพยาบาลมา มาพักตี้บ้านผมนี่ลูกคนแรก สัก 2 ทุ่มเกิ่ง กิ๋นนมแม่แล้วลูกก็ไห้ เฮาก็บ่ฮู้จะดื้อยะอย่างใดเนาะ เป๋นป้อแม่มือใหม่ ไห้ กึ๊ดใจ๋ได้ โอ้ อาจ๋ารย์บุญยวัฒน์กับปี้องค์อยู่บ้านตงเหนือนี่ โทรหาอาจ๋ารย์บุญยวัฒน์ อาจ๋ารย์ ลูกผมกิ๋นนมแล้วก็ไห้นะ ผมเยียะอย่างใด อาจ๋ารย์บุญยวัฒน์กับปี้องค์ก็มานะ ใจ้มาบ่ได้นะ เอาอย่างก็สีม่วงๆ ฮ้องอย่างก็ลุงพล อะหยังก็น่ะ อันน่ะ เป๋นยานะ สีม่วงๆ น่ะ อะหยังก็ครับ เออ บ่ใจ้ บ่ใจ้ เป๋นยาตี้ทาองค์ตี๋น ยาขี้ปุ่มน่ะ เออ มหาหิง มันเอามหาหิงเข้ามา อาจ๋ารย์ใหญ่ ละอ่อนเกิดใหม่เนี่ย ต้องมีอันนี้ติดบ้าน อันตี้สอง กิ๋นนมแล้วเอาขึ้นบ่า อาจ๋ารย์บุญยวัฒน์อุ้มลูกผมเนาะ ขึ้นบ่า ตบปั๊บปั๊บปั๊บ เออ หายไห้เลย ใช่ปะ แล้วก็อันนี้เนี่ย เอามหาหิงทาขี้ปุ๋ม ทาองค์ตี๋น โอ้ย ลูกคนแรกนี่กว่าจะใหญ่นะ เลี้ยงนะ แบบเพราะว่าตื่นเต้นเนาะ ให้นม ขวดนมนี่ล้าง เอาไปนึ่ง นึ่งแล้วมัวไปเยียะอะ บ่ฮู้ ปิ๊กมาใหม่ ซื้อไหซึ่งใหม่ ซื้อนมใหม่ เป๋นสองรอบสามรอบพุ้น แต่คนตี้สองนี่สบายครับ บุฟเฟ่ต์ เอาอย่างก็ขวดนมแกว่งๆ น้ำฮ้อนเนี่ย ชงไปหันเป๋นหยังเนาะ อันนี้บางทีผมก่ำลังอู้เถิงว่า ดินเนี่ย เมล็ดพืชของพระเจ้าตกไป บางครั้งเฮาต้องดูแล ต้องเอาใจ๋ใส่ ต้องเข้าใจ๋ มันบ่ง่าย แต่ต้องเอาใจ๋ใส่ด้วยความฮัก ด้วยก๋านดูแล จึงจะเติบโตขึ้นได้ เช่นกั๋นครับ ประเภทสุดท้ายนั้น พระเจ้าก็อยากจะหื้อเฮานั้นได้เติบโตขึ้น เมื่อเฮาตกไปอยู่ในดินดีนั้น ชีวิตเฮานั้นพระเจ้าจะอวยพระพรครับ เกิดผล 100 เท่า 60 เท่า 30 เท่า ดังนั้นครับ เช้าวันนี้ผมจึงมีคำถามปิ๊กไปยังประชากรของพระเจ้าทุกท่านว่า ท่านเป็นดินชนิดใด ท่านเป็นดินที่มีพื้นหิน ท่านจะยอมทำลายหินนั้นก่อ เพื่อที่จะหื้อรากนั้นหยั่งลึกลงไปได้ แล้วเติบโตเกิดผล ท่านทั้งหลายเป็นดินชนิดที่สามไหม มีอะหยังตี้ปกคลุมท่านอยู่ แผ้วถาง ทำลาย อย่าหื้อสิ่งเหล่านั้นกดชีวิตของเฮา กดครอบครัวของเฮา กดความฮักของพระเจ้าตี้อยู่ในชีวิตของเฮา ผมอยากจะหื้อเฮาทั้งหลายนั้นเป็นเหมือนกับดินแบบสุดท้าย ที่เป็นดินดี คนที่ได้ยินพระวจนะแล้วเข้าใจ เติบโตขึ้น เกิดผล 100 เท่า 60 เท่า 30 เท่า และพระคัมภีร์พูดชัดเจนในข้อ 9 สั้นๆ ครับ ใครมีหูจงฟังเถิด อาเมน